ครับ สวัสดีครับคุณผึ้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านนะฮะมีความยินดีมากเลยมาเจอคุณผึ้งนะครับ จี พี รถบ้านสวยนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ที่คลองละแวกใช่ไหมฮะ จังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมารบกวนนะฮะ สอบถามคุณผึ้งนิดนึงว่าความเป็นมาเป็นไปของ จี พี รถบ้านสวยเนี่ยทำไมมันถึงก่อกำเนิด จี พี รถบ้านสวยได้ครับ เริ่มต้นยังไงครับคุณผึ้งฮะ เริ่มต้นเลยเนาะชีวิตของคุณผึ้งทำไมมันได้มาเป็นเจ้าของ จี พี รถบ้านสวยครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยก็คือว่าผึ้งอ่ะเกิดที่นี่เลยนะคะเกิดที่นี่ที่นี่เลย
อืม
จี พี รถบ้านสวย
ครับ
สมัยแต่ก่อนเป็นอู่ช่างสิทธิ์การช่าง
อ๋อ ครับผม
ใช่ค่ะคุณพ่อของผึ้งนะคะเป็นช่างมาตอนนี้คุณพ่ออายุหกสิบห้าปีแล้ว
อืม
ผึ้งก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยค่ะช่วยพ่อทำงานซ่อมรถเก็บทำความสะอาดเช้ามาทำงานกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรากลับจากโรงเรียนมาเราก็ต้องมาช่วยพ่อแม่เนาะ
อ๋อกลับโรงเรียนมาช่วยคุณพ่อ
ใช่
คุณพ่อนี่ก็คือเท่ากับว่าคุณพ่อเป็นช่าง
ใช่ค่ะ
ช่างสิทธิ์ในคลองละแวกเนี้ยรู้จักคุณพ่อสิทธิ์ดี
ใช่ ใช่ค่ะเป็นช่างศิลป์ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
นะประกอบกับการที่ก็อาจจะทำไร่ไปด้วย ทำไร่อ้อยอะไรไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมแอบไปกระซิบถามคุณพ่อมาว่า ครั้งแรกเลยนะฮะที่คุณผึ้งเริ่ม
ค่ะ
อ่ะเขาเรียกว่าซ่อมเครื่องล้างเครื่อง มันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นมาครับผม
ก็เป็นธรรมดานะคะมือเล็บอะไรเงี้ยเนาะ
อืมเป็นยังไงฮะ
เออ
มัน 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 มันสวยหรือว่ามันไงอ๋อ
น้ำมันนะคะเออ
มันน้ำมันมันก็ดำนะฮะ
มันก็ดำเนาะ
โอ้โห แล้วสวยๆอย่างนี้ลงมือไปล้างเครื่องเอง
ใช่ค่ะ
ก็เกิดเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าพ่อก็เป็นห่วงว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยเนาะว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นช่างโดยตรงเนี่ยนะมันก็จะนั้น
อืมอืม
เราพลิกดีไหมว่าเรามาทำการค้ารถเพราะว่า
อืม
พ่อก็ดูรถเป็นนะพ่อก็ยังพอช่วยดูได้ว่าเออเครื่องเกียร์อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเครื่องพังแล้วมาเติมน้ำแล้วหลอกขายเราเงี้ย
อืม อ๋อ
เออมันก็แบบไม่ดีนะอะไรประมาณเนี้ยพ่อก็ยังมีประสบการณ์เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ อ๋อ อย่างนี้ก็คือ
ในเรื่องรถยนต์
จะว่าไปแล้วเนี่ยจุดกำเนิดก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างซ่อมอยู่แล้ว เปิดอู่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณลูกเนี่ยหลังจากเลิกโรงเรียนมาก็มาช่วยคุณพ่อ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
ใช่
ก็รักต้องรักสวยรักงามแหละ แต่ทีนี้ตัวเลอะเทอะเปื้อนไป ก็เลยคิดกันได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะทำรถแล้วขายให้กับคน ก็หมายความว่านะเขาเรียกว่าอะไรนะ ซ่อมเสร็จก็ขายให้กับคนในต่อต่อไปอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเหตุการณ์เป็น จี พี รถบ้านสวยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ารถคันแรกเนี่ยที่คุณผึ้งนะฮะไปซื้อมาเนี่ยเป็นรถแบบว่าโอ้โหเก่ามากเลย เห็นว่ารุ่นแบบเป็นรถอะไรนะฮะ เป็นรถอะไรตอนนั้น
ก็ ก็ส่วนมากก็จะแถวนี้ก็เป็นการเกษตรใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบกระบะรุ่นเก่าก็มีเก๋งเก่าก็มีหรือหกล้อเก่าก็มีใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยพึ่งอ่ะพ่อก็เข้าใจนะว่าลูกอ่ะอาจจะดูแบบดูรุ่นไม่ค่อยเป็น
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้เลย ครับ
อ่าดูเครื่องอาจจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนไหมว่าให้มันรถปีใหม่ขึ้นหน่อยอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพึ่งก็ดูแลง่ายหน่อยแล้วการติดต่อประสานงานทางด้านไฟแนนซ์ก็สะดวกด้วยเพราะรถปีใหม่
อืมครับผม อ๋อ ก็เท่ากับว่าอย่างนี้รถคันแรกที่เราลากมาเนี่ยก็คือเป็นรถที่คุณพึ่งจะต้องทำ
ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าคุณพึ่งก็ต้องต้องซ่อมเครื่องให้ดีก่อนแล้วค่อยส่งขายกับลูกค้า
ใช่
แล้วรถคันนั้นมันเกิดเป็นยังไงเห็นบอกเอาอะไหล่อะไรมาใส่เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะก็เหมือนก็ก็ขาดทุนนะ
ได้กำไรไหมครับ <laughs> อ๋อทำยังไงบ้างกับรถคันนั้นจัดเต็มไหมจัดเต็ม
เพราะว่าเหมือนเราอะ เหมือนเราต้องไปซื้อของที่ดีมีคุณภาพมาใส่ให้ลูกค้า
อ๋อครับ
ค่ะชิ้นส่วนนั้นก็ต้องไปกับลูกค้าใช่ไหมคะเราก็เกิดการลงทุนที่สูงก็ทำให้เราขาดทุนใช่ค่ะ
ครับผมครับ อืม อ๋อนี่รถคันแรกเนี่ยก็คือใส่ของดีให้
ใช่
จัดเต็มไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างสมมุติว่าพ่อบ้านเห็นปุ๊บ
แต่ทุกวันนี้ก็ของทุกคันก็เหมือนเดิมนะก็จัดเต็มเหมือนเดิมว่าเออตรงไหนยังไงเราก็ตรวจสอบให้แบบพร้อมใช้ทุกคันแน่นอน
เออ ก็จัดเต็มนะจัดเต็มเหมือนเดิมอ๋อ ครับ อ่ะแสดงว่าคนแรกที่ซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากคุณพึ่งขาดทุนเลยนะฮะกับการที่ว่าโอ้โหใส่จัดเต็มแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยด้วยว่าถ้าเอาไปแล้วต้องใช้ได้หลังการขายก็ต้องดูแลกันอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าพ่อพ่อจะย้ำเสมอว่ารถทุกคันนะคะมันเหมือนแบบว่ามันเป็นจิตใจของเราเลยเนาะทั้งครอบครัวว่ารถทุกคันที่ออกไปเนี่ยเราอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เลยไม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือแต่ว่าอะไหล่ชิ้นส่วนอื่นๆอ่ะเราไม่แบบเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้บางทีอาอายุรถมันก็เสื่อมโดยเขาเรียกว่า
คืออันนี้คือความเป็นห่วงเป็นใย อ๋อ อืม อืมครับ อ่าโดยสภาพของเขา
อ่าโดยสภาพของเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่เราจะทำเต็มที่และให้ดีที่สุด
อ่า ครับผม โอ้นี่นะฮะ จี พี รถบ้านนะฮะกับผู้บริหาร ซี อี โอ คุณพึ่งเราเลยนะครับก็มีทัศนคตินะฮะในการที่เขาเรียกว่าจัดเต็มให้ก่อน
ใช่
เป็นการให้ก่อนนะฮะใครที่มาใช้บริการที่นี่ก็จะได้รถที่มีคุณภาพดี
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะจัดเต็มพร้อมใช้นะฮะแล้วก็ออกรถง่ายด้วยที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะออกง่ายทุกอาชีพเลยค่ะ
นะครับผม ทุกอาชีพเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหตั้งแต่ว่าเอาเอาอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าพ่อบ้านเนี่ยนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าเพิ่งได้รับเงินเดือนเป็นพนักงานใหม่ๆก็ออกรถง่ายเป็นพ่อค้าขายของตลาดนัดก็ออกรถที่นี่ได้
ใช่ค่ะ ได้
เป็นเกษตรกรหรือว่าคนที่มีรายได้ไม่มากนะก็ออกรถที่นี่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับครับผมคลิปนี้นะฮะถ้าคุณลูกค้าเห็นแล้วนะฮะแล้วก็ชอบนะฮะกับ
ค่ะ
จี พี รถบ้านสวยนะฮะจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะตรงนี้คลองละแวกนะฮะอยู่ตรงข้ามกับวัดคลองละแวกเลยนะครับก็โปรดติดตามแล้วก็กด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณพึ่ง จี พี รถบ้านสวยด้วยนะครับนะฮะติดต่อที่ ไลน์ แอดแล้วก็ Facebook นะฮะแล้วก็เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะที่ติดตามนะฮะขอบคุณคุณพึ่งด้วยนะคร
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ั บขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ